ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในรายการของเรา ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเกิดอยู่ในราศีเมษทุกท่าน วันนี้ท่านก็ได้เข้ามารับฟังดวงชะตาราศีของท่านจากช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีว่าภายในช่วงของเดือนธันวานี้นั้น ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นั้น ต่อจากนี้ไปก็จะเข้าสู่เดือนมกราคม ซึ่งเป็นเดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรในช่วงนี้ชาวราศีเมษจะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวราศีเมษนั้นก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งราศีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดี ต่อแต่จากนี้ไปก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้น ก็จะดีขึ้นผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นท่านเคยวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของชีวิตชีวิตของท่านนั้นจะไม่ค่อยดีในช่วงก่อนนั้นจะมีการสะดุดเรียกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปเราจะมี โอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษทุกท่าน ในช่วงนี้จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูท่านไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมี เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเทวดาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูท่านอยู่ในช่วงนี้ ก็ขอทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปของเราถ้าหากว่าท่านฟังแล้วเห็นมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามไว้ ถ้าหากว่าเราลงคลิปใหม่อีกเราจะได้มาพบกันอีกเหมือนเดิมต่อจากนี้ไปเราจะมาดูดวงชะตาของชาวราศีเมษว่า ภายในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง สำหรับในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในราศีเมษนั้นจะมีความสำเร็จจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินก็รู้สึกว่าจะดีรวมถึงโชคลาภ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะดีรวมไปถึงในเรื่องของความรักอีกเช่นเดียวกันช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้น จะหยิบจับอะไรในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่ามีโชคมีลาภอยู่เสมอมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลให้ท่านมีโอกาสที่ดีๆจะเกิดขึ้นทั้งนั้น เรามาพูดถึงในด้านของอุปนิสัยใจคอ ของชาวราศีเมษกันว่าท่านเป็นคนอย่างไรท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีนิสัยใจดี จะทำอะไรก็มีความสำเร็จท่านเป็นคนใจบุญสุนทาน เป็นคนขยันขันแข็งเป็นคนใจเย็นเรียบร้อย ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอชาวราศีเมษนั้น ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ตั้งแต่ในช่วงของเดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนมกราคมนั้น ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีเสน่ห์จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู นอกจากนี้จะไปทางไหน มาทางไหนก็จะมีคนให้ความเมตตาท่าน ท่านจะมีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงของเดือนธันวาคมก่อนที่จะสิ้นนี้ เพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลง จากที่เคยไม่ดีนั้น ในช่วงนี้ก็จะกลับมาดี บางท่านบางรายนั้นก็อาจจะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่าน โดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัว เมื่อครั้งก่อนนั้นรู้สึกว่าท่านทำอะไรก็ผิดผิดพลาดพลาด จะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จ แต่ต่อจากนี้ไปท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูง ท่านจะร่ำรวยมีโชคมีลาภ เรียกว่ามหาเฮงก็ว่าได้ ดวงของท่านนั้นก็ถือว่าอยู่ในโภคทรัพย์ที่ดี ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมษนั้น จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน รวมถึงในด้านของการเงินในช่วงนี้ชาวราศีเมษนั้นจะมีโอกาสที่ได้รับทรัพย์ และจะมีการเสี่ยงโชคดี จะทำอะไรก็ดี ชาวราศีเมษในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับราชการก็จะมีโอกาสที่ดี จะได้เลื่อนตำแหน่ง จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นั่นคอย ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือท่านอยู่ โอกาสดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษทั้งนั้น ความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันจะทำให้ท่านนั้นมีความโดดเด่น ในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชู เจ้านายก็ให้การสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานนั้นจะมีความสำเร็จท่านคิดอะไร นึกอยากได้อะไรในช่วงนี้ชาวราศีเมษก็จะได้ ชีวิตของท่านนั้นก็ถือว่าดีกว่าปีที่แล้วอย่างมาก ดวงท่านจะเป็นดวงที่เรียกว่ามหาเฮง ท่านจะร่ำรวยเงินทอง ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น ถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายหรือทำธุรกิจต่างๆก็จะดีมากๆ การลงทุนอีกเช่นเดียวกัน จะมีความสำเร็จอย่างมาก เพราะฉะนั้น ดวงชะตาของท่านอยู่ในดวงที่เรียกว่าดีมากๆกำลังเกิดขึ้น รวมถึงในเรื่องของเสน่ห์ในตัวของท่านในช่วงนี้ ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์พูดจาอะไรก็มีคนเชื่อถือ มีคนนับหน้าถือตา จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างมากชีวิตของท่าน จะดีจะทำอะไรก็มีความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงิน ในช่วงนี้ท่านก็ถือว่าราบรื่นไม่มี ความติดขัดอะไรทั้งนั้นเพราะว่าท่านอยู่ในช่วงที่เกณฑ์ดีจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องของโชคลาภก็มีส่วนบุญกุศลในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำอะไรก็ให้ท่านไปทำบุญทำทานบ้างจะเป็นการดีเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ท่านจะได้มีโชคมีลาภได้เป็นเศรษฐีไม่มีใครมาเบียดเบียนหรือว่าไม่มีใครมาเปรียบเทียบได้ดวงชะตาและวาสนาของท่านนั้นบังเกิดที่ดีจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านจะได้ตั้งเนื้อตั้งตัวจะมีโอกาสเก็บเงินเก็บทองจะทำให้ท่านนั้นพบกับความสำเร็จอยู่เสมอรวมถึงในสิ่งที่ท่านต้องการท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านอย่างสูงก็ถือว่าในเรื่องโอกาสที่ดีๆนั้นก็มีเข้ามาหาท่านแต่ท่านอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆนั้นหลุดหลุดล่วงหรือว่าลอยไป เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วดวงชะตาของท่านท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงของเดือนธันวาจะมีความสำเร็จในช่วงของวันที่สี่อีกเช่นเดียวกันจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลอันนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมษนั้น จะพบกับความสำเร็จท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองการลงทุนอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะค้าขายอะไรในช่วงนี้จะมีคนให้การสนับสนุนท่านอย่างมากท่านจะเปิดโอกาสที่ดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้การเงินการทองถือว่ามีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางการเงินการทองนั้นหยิบจับอะไรท่านก็มีความสำเร็จแต่ท่านก็มีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่น่าตกใจเพราะว่ารายรับท่านมีอยู่แล้วท่านมีรายรับท่านก็มีรายจ่ายก็ถือว่าเป็นของธรรมดาชาวราศีเมษนั้นท่านมีความสำเร็จอยู่แล้วในเรื่องของการงานท่านก็เป็นคนชอบลุยงานทำงานอะไรก็ไม่เคยย่อท้อเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินจึงมีเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีเขาก็ไม่มีอะไรเขาเป็นคนที่ให้โชคให้ลาภเราอีกต่างหากทำอะไรก็ปรึกษา หารือกันได้ในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันเขาก็มาช่วยเราช่วยเราจนกระทั่งมีความสุขมีความสำเร็จเกิดขึ้นสำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่าน ยังไม่เจอเจอเนื้อคู่ท่านชอบอยู่คนเดียวท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีอิสระอิสระเอออิสระท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบเที่ยวชอบเพื่อนฝูงตอนนี้ชอบทำงานอยู่ยังไม่คิดที่จะอยากจะมีคู่เพราะฉะนั้นดวงของท่านก็ยังอยู่ไปเรื่อยๆแต่ท่านก็มีความสุขดีในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยก็จะมีบ้างการเจ็บหัวปวดท้องเป็นไข้ในช่วงของเดือนธันวาคมอาจจะมีการแพ้อากาศหรือว่าอาจจะมีโรคเก่าๆเกิดขึ้นอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานหรือโรคภูมิแพ้อันนี้ก็อาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านจะไปเที่ยวเหนือล่องใต้หรือว่าจะไปหาญาติพี่น้องทางไกลอันนี้ท่านระวังการขับรถใช้รถใช้ถนนอันนี้ถ้าหากว่าจะไปทางไกลให้ท่านพักผ่อนให้ร่างกายสมบูรณ์ตรวจสุขภาพให้ดีค่อยขับขี่รถถ้าหากว่าเราง่วงนอนหรือว่าเรามีการอ่อนเพลียก็ให้หาคนขับช่วยเราอีกสักคนหนึ่งไปไหนมาไหนจะได้มีการปลอดภัยถ้าหากว่าเราง่วงหรือว่าเราง่วงนอนเราไปไม่ไหวเราก็พักผ่อนให้คนอื่นขับแทนจะเป็นการปลอดภัยดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของอุบัติเหตุให้ท่านระวังเอาไว้อาจจะมีบ้างบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนก็ต้องต้อนท่าน ท่านต้องระวังไว้บ้างจะเป็นการดีเพราะฉะนั้นเรามาเตือนกันก่อนทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดบางทีก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเราดูโดยภาพรวมบางสิ่งบางอย่างก็เกิดบางสิ่งบางอย่างก็ไม่เกิดไม่เหมือนกับดูดวงเป็นที่เรียกว่าเป็นรายบุคคล อันนี้ก็ถือว่าเราดูเพื่อให้ความสว่างไสวและสิ่งไหนที่ดีก็ให้ท่านคิดและก็เอาไปปฏิบัติสิ่งไหนไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นเอาไว้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังชาวราศีเมษทุกท่านนั้นก็ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรคิดอะไร ในช่วงก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ให้ท่านมีโชคมีลาภจะหยิบจับอะไรก็ให้มีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านนั้นก็ถือว่าสรุปโดยรวมแล้วก็ดีในช่วงของเดือนธันวาดีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินก็มีมาพรั่งพร้อม รวมถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ดีเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนต้อนรับปีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี